สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทำบุญไหว้พระ ที่วัดเพลง วัดร้าง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วัดเพลงวัดร้างเป็นวัดโบราณในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตั้งอยู่ริมคลองวัดสักใหญ่ ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เดิมมีชื่อว่าวัดทองเพลง มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยหลวงพ่อโตเป็นพระประธาน เป็นวัด ร้างกลางสวนอายุกว่า สี่ร้อย กว่าปี เอ่อ เดิมชื่อวัดทองเพลงหรือวัดเพลง สร้างขึ้น ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่ในบริเวณนั้น ได้เล่ากันต่อมาว่า มีกร ท่องกันต่อมาว่า วัดทองเพลง ต้มเหล้ากินเอง หนึ่งปีรับกฐินสองไต เดิมแต่วัดนี้ ได้ความว่า วัดทองเพลงเป็นวัดหลวง มีความสำคัญในแถบนี้มาก ในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้รับกฐินปีหนึ่งสองครั้งจากเมืองบน เมืองบนมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า กรุงศรีอยุธยานั่นเอง คนเมืองนนท์สมัยนั้นเขาเรียกกัน มีการ ได้จัดส่งขบวนกฐินทางเรือชลมาศ มาติดต่อทางวัดปีหนึ่งสอง สองครั้ง นับเป็นวัดที่มีคุณสมบัติพิเศษมาก ซึ่งจัดตามประเพณีทางพุทธศาสนาแล้ว ปีหนึ่งวัดแต่ละวัดนี้จะได้กฐินเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต่อมาเมื่อเกิด ศึกสงครามไทยกับพม่า เสีย เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เดือนสิบพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ มังมหานรธาแม่ทัพพม่านำทัพ ขึ้นย้อนมาจากทางใต้ ขึ้นมาตามลำน้ำและได้ตั้งค่ายตามริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านในพื้นที่ นั้นเกิดความกลัวจึงได้นิมนต์พระสงฆ์ ที่จำวัดอยู่ใน วัดเพลงนี้ออกจากวัดไปกันหมด ส่วนคนอื่นที่อาศัยอยู่บริเวณแถบนั้นก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร เพื่อรบกับพม่าบ้าง บ้างก็ทิ้งบ้านเรือนพาครอบครัวหนีไป เมื่อไม่มีคนแล้ววัดก็ถูกทิ้งร้างไป ทางวัดจึงขาดการเอาใจใส่ จากชาวบ้าน ต่อมาไม่นานวัดนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปโดยปริยาย จนได้เป็นวัดร้างจนมาถึงปัจจุบันนี้ และในนิราศสุพรรณ นายมีได้พรรณนาเมื่อมาถึงบริเวณหน้าวัดเพลงแห่งนี้ว่า มาถึงหน้าวัดเพลงวังเวงจิต นั่งพินิจศาลาที่อาศัย มีตาภาพลูกกงลงบันได จึงจำได้แน่จิตไม่ผิดเพี้ยน แต่ก่อนพระวัดนี้ท่านดีมาก ชื่อขวนนาคช่างฉลาดข้างวาดเขียน มีคนจำแบบอย่างมาวางเรียง จนช่างเขียนประเดี๋ยวนี้ก็ดีจริง ทุกวันนี้ฝีมือเขาลือมาก แต่ฝีปากอับชื่อไม่ลือถึง ไม่มีใครยอยก เหมือนตกบึง ต้องนอนขึง คิดอ่านสงสารตัว นั่นแต่เดิมมาที่นี่คงเป็นที่พำนับของเจ้าขัวนาค แห่งวัดทองเพลง ซึ่งมีชื่อเสียงในการเขียนจิตรกรรมฝาผนังสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โบราณสถานวัดเพลงวัดร้าง ปัจจุบันเป็นวัดร้างตั้งทิ้งอยู่กลางสวนผลไม้ มีโบสถ์ขนาดใหญ่ก่ออิฐถือปูน มีลวดลายปูนปั้นตกแต่งอย่างสวยงาม บ้างก็หลุดร่วงหักพังตามกาลเวลา ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อโตปางมารวิชัยและลวดลายปูนปั้นซุ้มประตู สมัยกรุงศรีอยุธยาแท้ๆ ข้างหลังมีหอระฆังแต่พังไปหมดแล้ว ส่วนใบเสมาก็ถูกยกไปอยู่ที่วัดสักใหญ่ อยู่ที่โบสถ์ สมัยก่อนมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมผนังพระอุโบสถอยู่หนาแน่น แต่เดี๋ยวนี้ทางวัดเพลงวัดร้างได้ซ่อมแซมไปหมดแล้ว ซึ่งมีประวัติศาสตร์และศิลปกรรม สมัยกรุงศรีอยุธยาที่น่าสนใจอยู่มาก เก็บไว้ในจังหวัดนนทบุรี ประโยชน์ทางการท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระทำให้มีความรู้สึกทันทีเมื่อได้เข้าไปอยู่ในโบสถ์ว่าวัดนี้มีความยิ่งใหญ่มากในอดีต สร้างโดยพระราชดำริของพระมหากษัตริย์สมัยกรุงอยุธยาตอนกลาง เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในยุคนั้น อาจจะเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรืออาจจะเป็นสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ให้สร้างวัดนี้ขึ้น หลวงพ่อประธานมีเทพเทวดาชั้นสูงอารักขาไว้จึงอยู่รอดมาจนถึงคนรุ่นหลังเราได้ วัดนี้ได้รับพระราชทานผ้ากฐินจากกรุงศรีอยุธยาอยู่ทุกปี คาดว่าอดีตท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้นต้องเป็นพระสงฆ์ชั้นสูงที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเลื่อมใสมาก โชคดีที่วัดนี้ไม่ถูกข้าศึกทำลายเพราะอยู่ไกลจากพระนครศรีอยุธยา จึงอยากให้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าวัดในกรุงศรีอยุธยาตอนต้นในจังหวัดนนทบุรีนั้น นอกจากมีวัดพระปรางหลวงแล้ว ยังมีวัดค้างคาว ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เจ้าพระยา ซึ่งตรงกับวัดเขมาราม วัดค้างคาวนี้เป็นศิลปกรรมแห่ง กรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ มีอายุถึงห้าร้อยปี ซึ่งอยู่ในสภาพที่ดี วัดเพลงล้างแห่งนี้ยังมีหอระฆัง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางอีกด้วย การดูแล วัดเพลงวัดล้าง สำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี โดยการสนับสนุนของชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์และเสริมความมั่นคง ของโบราณสถานวัดเพลงวัดล้างนี้จนมีสภาพดีและมั่นคงแข็งแรง ชาวบ้านรัก ชาวบ้านรักและหวงแหนวัดแห่งนี้มากในฐานะเป็น ศาสนสถานประจำชุมชน มีการสร้างศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของท้องถิ่นทางด้านหน้าพระอุโบสถ หอระฆังมีสภาพเริ่มรกร้างมีต้นไม้และวัชพืชขึ้นปกคลุม ปัจจุบันนี้คุณรัตดา พิสิทธิวานิชหรือป้านงเป็นผู้เช่าที่ดิน บริเวณวัดเพลงล้าง จากสำนัก พระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อทำสวนโดยเช่ามาตั้งแต่ สมัยบรรพบุรุษของคุณรัตดาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และยังเป็นผู้ดูแลวัด เพลงวัดล้างนี้สืบต่อจากบรรพบุรุษอีกด้วย ปัจจุบันมีผู้ดูแลอาศัยอยู่ประจำภายในวัดหนึ่งคน มีการสร้างห้องน้ำบริเวณทางเข้าวัด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเพลงวัดล้างได้ทุกวัน ซึ่งมีป้ายให้ข้อมูลโบราณสถาน ทั้งของกรมศิลปากรและของท้องถิ่น วัดเพลงวัดล้าง มีงานประจำปีในช่วงเดือนมีนา มีงานสามวันสามคืน นอกจากนั้นมีงาน มีงานทำบุญเฉพาะวันพระใหญ่และเทศกาลสำคัญต่างๆ ภายในพระวิหารมีหลวงพ่อตาแดง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านนับถือกันมาก มักบนบานศาลกล่าวด้วยประทัดหรือไข่ต้ม เส้นทางที่จะไปวัดเพลงวัดล้างนะครับ วัดเพลงวัดล้างตั้งอยู่ในพื้นที่สวนไม่มีทางรถยนต์เข้าถึงต้องเดินเท้าเท่านั้น จากซอยแม่ช้อย ถนนบางกรวยจงถนอม ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสี่ เท่านั้น หากมาจากวงเวียนตลาดอำเภอ บางกรวยถนนเทิดพระเกียรติ ให้ใช้ถนนบางกรวยจงถนอม ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสี่ ประมาณ สอง กิโล เลยถนน มาทางเข้าวัดสักใหญ่ไปเล็กน้อย จะพบซอยแม่ช้อยซึ่งเป็นถนนดินโรยหินอยู่ทางขวามือ มีป้ายบอกวัดเพลงวัดล้างติดตั้งอยู่บริเวณทาง ข้ามปากซอย ซึ่งปากซอยนี้อยู่ติดกับร้านรับซื้อของเก่า คือแอร์เก่า เข้าไปตามทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตรจะสุดถนนที่รถจะเข้าไปได้ แต่จะพบทางเดินเท้าต่อไปอีกประมาณ สี่สิบ เมตร ก็จะพบวัดเพลงวัดล้างอยู่ทางซ้ายมือ หากจาก มาทางถนนราชพฤกษ์สามารถใช้ถนน บ้านคลอง วัดสัก บ้านวัด โคนอน ต่อเนื่องมายังถนนบางกรวยจงถนอมได้ นอกจากนี้ยังสามารถเดินเท้าจากวัดสักใหญ่มายังวัดเพลงวัดล้างได้อีกด้วย จากถนนพระบรมราชชนนีให้ใช้ถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าทิศใต้หรือมุ่งหน้าถนนเพชรเกษมประมาณ สามกิโลเมตร กลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟสายตลิ่งชัน เมื่อกลับรถมาได้ประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะผมจะพบกับถนนบางพรมทางซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายเข้าไปใน ใช้ถนนบางพรมประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร จะพบซอยวัดเพลงทางซ้ายมือ เลี้ยวเข้าซอยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ก็จะถึงวัดเพลงวัดลางแล้วนะครับ สวัสดีครับ